รถโคตรติดเลย ไม่มีอะไรทำ สอนรีเซ็ตลมยางก็ได้ อ่ะสำหรับ Mercedes Benz นะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์แรงดันลมยางอยู่นะครับ คันนี้เนี่ย ตอนก่อนผมมาก็คือแม็กแตก แล้วเขาเตือนว่าลมยางมันอ่อน ตอนนี้ซ่อมแซมมาละ ซ่อมแม็กชั่วคราวมาละ แล้วก็เติมลมยางมาเรียบร้อย แต่ว่าระหว่างทางวิ่งมาก็คือ มันก็ยังเตือนอยู่ว่าให้เช็คลมนะ วิธีการรีเซ็ตไม่ให้เขาแจ้งเตือนขึ้นมาอีกเนี่ย ให้เขาเริ่มต้นตรวจจับใหม่เนี่ย อ่ะ เรากดตรงนี้ นี่นะ ที่พวงมาลัยจะมีปุ่มย้อนกลับ กดปุ่มย้อนกลับหนึ่งที่ปั๊บ แล้วก็จะมีไอคอนอย่างนี้ขึ้นมา เราเลือกที่ขวาสุด นี่นะ บริการ พอบริการเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เห็นไหม จะมียางรถยนต์ เราก็เลือกยางรถยนต์ลงมาปุ๊บ เห็นไหม จะขึ้นว่าการตรวจสอบความดันลมยางทำงานอยู่ เนี่ยเขาจะเริ่มทำงานอยู่ตอนนี้ เราต้องการทำยังไง ต้องการเริ่มการทำงานใหม่ เพราะว่ามันจะเตือนอยู่อย่างนั้นแหละ เราจะต้องรีเซ็ตให้เขาเนี่ยเราก็เริ่มการทำงานใหม่ กดรีเซ็ตปุ๊บเขาก็ความดันลมยางถูกต้องหรือไม่ ตอนนี้เราไปซ่อมแซมมาละ ไม่ว่าจะเป็นยางรั่วแม็กแตกอะไรเงี้ย เราซ่อมแล้ว ให้เขาทำการตรวจสอบใหม่เนี่ย เริ่มต้น เริ่มการตรวจสอบความดันในลมยางใหม่อีกครั้ง เนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว แล้วในตัวเลือกเนี่ยมันจะมีนี่ด้วย Assist Plus นี่คือจะดูว่าอีกกี่กิโลจะถึงระยะการ service เห็นไหมอีก 3,000 กว่าโลนะครับ ถอยออกมาปุ๊บก็จะมีน้ำหล่อเย็น หล่อเย็นตอนนี้สถานะอยู่ที่กี่องศาเนี่ยเขาจะบอกเห็นไหมเนี่ยจบแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ขับ Mercedes Benz แล้วยังไม่รู้ว่า เวลายางรั่วยางซึมอะไรเงี้ย มันสามารถรีเซ็ตได้ด้วยตัวเองนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก ก็คือไปถามศูนย์บริการมา ศูนย์บริการก็แนะนำมานะครับ แต่ตอนนี้รถโคตรติดเลย จะถึงสระบุรีวันไหนวะเนี่ย ติดแบบไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย